ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับคนทุกวัย ไม่เหมาะสำหรับคนโลกสวย
อืม อร่อย
BuGTong Channel
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาที่ครัวคลองเจ๊กกันนะครับ เดี๋ยวมากินผัดไทยกันนะวันนี้ วันนี้เรามาร้านพี่ปูนะครับ เราจะมาชิม ผัดไทยกุ้งสดกัน แต่ว่าผัดไทยกุ้งสดนี่มันต้องกินกับส้มตำอะไรนะเดี๋ยวรอมาก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยถามเขาดีกว่านะครับ ว่า มันกินกับอะไรแล้วอร่อย เดี๋ยวเราดูนะครับ อาหารเรามาแล้วนะครับ กินส้มตำกับผัดไทยอร่อยปะ เอาตำอะไรดี <laughs> ตะกี้น้องก็บอกมานะครับว่า วันนี้ส้มตำไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวเรา มากินกันแบบ อร่อยๆกันเลยนั่นคือ ผัดไทยกุ้งสดนะครับผม ว้าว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  อุตะ พริกหกนะครับโอ้โห จะเผ็ดไหมเนี่ยเต็มเลย โอ้ คลุกมาแล้วก็ อย่างเผ็ดเลยนะฮะ มีกุ้งให้2ตัวด้วยนะครับ กุ้ง มีกุ้งให้2ตัวนะครับแล้วก็มีไข่โปะมาให้ด้วยนะครับ ลองชิมดูเลยฮะ อืม อร่อย พริกหกเผ็ดมากเลยครับ ชีสฟ้าแต่เช้าเลยเนี่ย เส้นทางก็ อยู่ตรงเส้นไปสุพรรณบุรีนะครับก่อนถึงแยกนพวงศ์นะครับ ร้านครัวคลองเจ๊กนะครับ คราวที่แล้วผมพามาก็คือ พามาชิมอาหารป่าร้านนี้แหละนะครับแต่วันนี้เรามาชิมผัดไทยกุ้งสดของเขาดูนะครับ ใช้ได้ครับ เส้นก็เป็นเส้นเล็กนะครับ เส้นเล็กเส้นเล็ก แล้วก็ทำแบบ นุ่มๆนะครับ ไม่แข็ง แต่บอกกันเลยว่าพริกเผ็ดมาก วันนี้ก็ อดส้มตำเลยครับไม่มีส้มตำ มีพรุ่งนี้ครับ มี พรุ่งนี้ แต่เราไม่ได้มากินนะพรุ่งนี้ กินวันนี้ วันนี้พี่ปูก็ยุ่งนะครับเจ้าของร้านยุ่งอยู่ แขกเข้าแต่เช้าเลยครับวันนี้ ก็เลยไม่ได้ออกมาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปหาพี่เขากันนะครับ ร้านนี้ก็ขายหลายอย่างนะครับอาหารป่าแต่เน้นอาหารป่านะครับ มาเรื่อยๆนะครับ รถต่อละ เอาไว้กินที่หลังนะครับพรุ่งนี้ จะไปกินที่หลัง เกือบท้ายสุดเลยนะครับ เนื้อกุ้ง กุ้งสดเลยฮะ ถือว่าโอเคนะโอเคนะ สุดท้ายละ เดี๋ยวเราไปหาพี่ปูกัน เผ็ดมาก เนื้อปูก็ เฮ้ย เนื้อกุ้ง เนื้อกุ้ง เนื้อกุ้งก็อร่อย อร่อยมากเลยครับ คนเยอะมากเลยนะแล้วมีน้ำเปล่ากับน้ำโค้กครับ นี่อันนี้จานเท่าไหร่เนี่ย
จานละ50
จาน50 บาทเองนะครับ อร่อยมากเลย
70
เป็น70 บาทนะครับ ครับ โอเคครับ50 บาทเองนะครับอร่อยมากเลย สุดยอด เดี๋ยวเราเอา สติ๊กเกอร์เรา ไปฝากพี่ปูกันดีกว่านะครับ นี่ เอาสติ๊กเกอร์มาให้พี่ปูครับผม
ค่ะ
นี่อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
นี่ครัวคลองเจ๊กนะครับโอเคครับ
ขอบพระคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อิ่มแล้วก็ไปแล้วครับ BuGTong Channel วันนี้ไปแล้วนะฮะทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศฟินๆอร่อยๆกับร้านของพี่ปูกันแล้วกันครัวคลองเจ๊กครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
นี่ครับ มีนะ เอปูให้
เอ้าครับผมครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ